ลัคนาราศีพิจิกจะมีดาวพฤหัสบดีเดินหน้าแล้วส่งผลให้ได้เงินมากมายร่ำรวยแบบไหนเรามาดูเจาะลึกตามวันเกิดมีคำตอบให้อย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับกับชาวลัคนาราศีพิจิกครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการเงินและตำแหน่งเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงครับ แต่ครับช่วงที่ผ่านมาครับตั้งแต่วันที่22กรกฎาคมครับดาวพฤหัสบดีการเงินเราเดินถอยหลังพักองศาครับ โอ้แล้วถอยไปถึง2ธันวาคมเลยครับเป็นกันบ้างไหมครับเงินมันติดติดขัดขัดยึกยึกยักยักจะได้ก็ไม่ได้จะได้คืนก็ไม่ได้คืนสักทีจะมีคนมาซื้อก็ไม่ซื้อสักทีเนี่ยนะครับมันยึกยักไปหมดเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเป็นก็ตามดาวเลยนะครับดาวพฤหัสเดินถอยหลังครับแต่ก็มาบอกข่าวดีครับว่าเดินหน้าเนี่ย3ธันวาอีกไม่ถึงเดือนแล้วนะครับเรียกว่าอีกครึ่งเดือนก็ว่าได้นะโอ้โห ถ้าเดินหน้านี่เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาเทมาเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับดาวพฤหัสบดีให้คุณหรือให้เงินเราเนี่ยมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับวันที่เราเกิดด้วยนะครับ เช่นอาทิตย์จันทร์อังคารพุธนี่แหละครับจะไม่เหมือนกันและทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะเกิดวันอะไรไปเริ่มกันได้เลยครับ ผมเริ่มที่วันอาทิตย์กันก่อนเลยนะครับนี่ครับดูเลข5ครับที่ลูกศรชี้เป็นอุตสาหะ ตามทักษะอุตสาหะแปลว่าอะไรโอ้โหเงินทองเนี่ยจะได้มาด้วยความวิริยะอุตสาหะขยันสู้ลุยภาคเพียร เรียนประสบการณ์สติปัญญาองค์ความรู้เนี่ยโอ้โหถึงจะได้นะครับแปลว่าเหนื่อยหน่อย ถึงจะได้เยอะครับแต่ถ้าไม่ยอมเหนื่อยได้น้อยครับบอกเลยเพราะนั้นถ้าฟังแล้ว รู้แล้วว่าต้องเหนื่อยเนี่ยทำเลยครับยิ่ง3ธันวาถึง19เมษาจะได้เยอะเป็นกอบเป็นกำร่ำรวยครับแต่มาจากน้ำพักน้ำแรงด้วยตัวเองด้วยความวิริยะอุตสาหะครับ รู้ไว้เลยนะ ต่อไปราศีพิจิกเกิดวันจันทร์ครับดาวพฤหัสบดีเป็นมูลละโอ้โหมูลละนี่ดีมากครับมีมูลค่าไงเหมือนค่าตัวเราขึ้นยิ่งถ้าใครทำพวกอิสระฟรีแลนซ์โอ้โหตอนนี้ก็ค่าตัวขึ้นได้เลยนะครับเงินทองไหลมาเทมาหลัง3ธันวาหรือบ้านรถที่ดินนำมาซึ่งการเงินไปติดต่อแบงก์ไปคุยเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับอันนี้จะได้เยอะครับบอกเลยนะโอ้โหยินดีด้วยนะครับตรงนี้ ต่อไปเกิดวันอังคารครับดาวพฤหัสเป็นสีครับเห็นไหมลูกศรสีแปลว่าได้ง่าย ได้เยอะ และก็ไม่ค่อยเหนื่อย อันนี้ดีถ้าใครเกิดวันอังคารนี่ดีใจด้วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับจะได้รู้ว่ามีมากน้อยแค่ไหน แต่เริ่มเห็นเลยครับว่าได้นะแต่ถ้าพื้นดวงอ่ะได้ตำแหน่งดีๆอยู่ในเรือนภพดีๆยิ่งได้เยอะครับแต่ให้รู้ว่าจรมาดีแล้วเนี่ยนะ3ธันวาเนี่ยติดติดขัดขัดยิ่งยักเนี่ยจะเริ่มได้จะได้ง่ายได้เร็วได้ก่อนใครเลยนะครับและยิ่งถ้าแต่งตัวดีๆอารมณ์ดีๆนะครับไปเข้าวัดทำบุญเสริมอีกนะโอ้โหยิ่งมาเยอะนะครับหรือถ้าจะเสี่ยงโชคอ่ะซื้อกับเด็กคนอายุน้อยกว่าก็ได้อีกนะครับเพราะเป็นสีนะดีครับตรงนี้ ต่อไปราศีพิจิกเกิดวันพุธพุธกลางวันนะครับพุธกลางวันก็คือเกิด6 โมงเช้าวันพุธถึงก่อน6 โมงเย็นวันพุธนะครับดาวพฤหัสบดีเป็นเดชเลยนะครับโอ้โหนี่มีกำลังแบบสุดๆเนี่ยจะได้ก้อนใหญ่ก้อนโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเห็นไหมครับมาแล้ว ลูกหลานบริวารดูดีไปหมดลูกน้องดีได้หมดเพราะไปอยู่ในเรือนปุตตะถ้าจะเสี่ยงโชคก็ ซื้อได้เลยเอาเลขที่เราชอบนะครับจะถูกอย่างยิ่งใหญ่ใหญ่โตเห็นไหมพุธกลางวันก็ดีใช้ได้นะครับตรงนี้ ต่อไปเกิดวันพฤหัสบดีกันบ้างครับ ดาวพฤหัสเป็นบริวารครับอันนี้ก็แปลว่าได้นะแต่ไม่เยอะกำลังดีพออยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราทำมากๆเราสะสมเนี่ยหรือเราใช้บริวารทำเยอะๆเช่นบริวารจาก1เป็น10 10เป็น100เนี่ยเพิ่มบริวารเพิ่มกำลังคนก็มีเกณฑ์ได้เยอะเหมือนกันเห็นไหม หรือไม่ก็ต้องทำเองเยอะหน่อยทำเองแปลว่าก็ต้องเหนื่อยหน่อยไม่เหมือนวันก่อนๆที่เป็นเดชเป็นสีอังคารพุธอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเขาอาจจะมีคนช่วยทำไงเราก็เขาก็ไม่ค่อยเหนื่อยแต่เราอ่ะต้องเหนื่อยต้องทำนะครับแล้วจะรวยเห็นไหมมันจะบอกได้หมดนะดวงดาวนะก็รู้ไว้เลยนะครับ เกิดวันศุกร์กันบ้างครับ ดาวพฤหัสเป็นมนตรีครับต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาบิดามารดาครูบาอาจารย์เจ้านงเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยพระเกจิอาจารย์คนใหญ่ๆโตๆหน่อยจะเสริมจะทำให้เรามีเงิน คือมันอาจจะได้มาจากแบบไปไหว้ไปทำบุญกับท่าน ดีๆเงินมันมาเองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือไปคุยแล้วได้งานจากผู้หลักผู้ใหญ่มีงานก็มีเงินได้เหมือนกันหมดนะครับตรงนี้หรือเสี่ยงโชคก็ต้องซื้อกับผู้หลักผู้ใหญ่คนอายุโตๆกว่าอะไรแบบนี้นะครับก็จะดีนะเพราะนั้นรู้ไว้เลยนะครับว่าต้องทำสไตล์นี้แนวนี้เลยนะครับ ต่อไปครับเกิดวันเสาร์กันบ้างครับดาวพฤหัสบดีเป็นอายุครับแสดงว่าอายุเป็นดาวการเงินแปลว่ายิ่งมีอายุยิ่งมีเงินหรือต้องไปทำอะไรที่เกี่ยวกับอายุเช่นดูแลสุขภาพอาหารเสริมบำบัดโรงพยาบาล therapy อะไรอย่างเงี้ยออกกำลังกายฟิตเนสทำให้เขาดีขึ้นเป็นเทรนเนอร์เป็นโค้ชฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับหรือเสี่ยงโชคก็ซื้อกับคนมีอายุเลขอายุเราก็จะออกได้เหมือนกันเพราะเป็นดาวการเงินไงก็เงินเราตรงๆเลย นะครับเพราะนั้นไปทำอะไรที่เกี่ยวกับ ดูแลสุขภาพอาหารการกิน อายุวัฒนะอะไรอย่างเงี้ยนะ prevention ป้องกันดูแล บำบัดส่งเสริม rehabilitation ก็คืออะไรฟื้นฟูนะแนวนี้นะสุขภาพตรงนั้นนะไปทำนะครับแล้วจะได้ตังค์เยอะแยะมากมาย นะหรือพูดอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพมากขึ้นเนี่ยจะทำให้เราได้เงินนะครับหรือไปดูแลผู้สูงอายุได้ตังค์ได้หมดนะครับซื้อกับคนสูงอายุได้หมดเลย สูงอายุแล้วท้วมๆด้วยนะไม่ใช่ผอมนะบอกไว้ก่อนเพราะว่าดาวเป็นดาวอุดมสมบูรณ์ซื้อที่วัดโรงเรียนโรงพยาบาลเนี่ยได้หมด ต่อสุดท้ายครับดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีของคนวันพุธกลางคืนคืออะไรเกิดหลัง6 โมงเย็นจนถึงก่อน6 โมงเช้าวันพฤหัส เช่นตี 3ของพุธกลางคืนเนี่ยได้ใช่ไหม5 ทุ่มของพุธกลางคืนได้เป็นกาลกินีครับอย่าเพิ่งตกใจนะกาลกินีเป็นเกษตราธิบดีนี่ให้คุณนะแต่ถามว่าเงินเราจะได้จากไหนอ่ะก็ต้องไป แก้ปัญหา เจอปัญหาเป็นช่าง เป็นซ่อม fix solution ออนไลน์นี่ทำออนไลน์เยอะๆและจากต่างแดนต่างประเทศมือสองซ่อมแซมตกแต่งฟื้นฟูดูแลอะไรแบบเนี้ย นะหรือถ้าเสี่ยงโชคก็ต้องไปซื้อกับคนพิการแขนขาดหูหนวกเป็นใบ้ตาบอดอะไรแบบนี้ครับถึงจะมีมุมที่จะถูกนะครับเห็นไหม เกิดวันพุธกลางคืนเป็นกาลีก็รวยได้นะทำเป็นเล่นไปนะเพราะนั้นต้องตั้งใจหรือบางคนเนี่ยเขาทำ2 ครั้งเขาได้เงินแล้วเขาเสร็จแล้วเขาไปนอนแล้วแต่เราอ่ะต้องทำ5 ครั้ง6 ครั้ง7 ครั้งอ่ะเราก็ต้องทำก็คือมันต้องยอมเหนื่อยกว่าคนอื่นเพื่อให้เราได้ตังค์2ครับอันนี้ชัดเจนมากได้แน่ไปทำอะไรที่มันไม่ตรงกับที่รู้มาที่เรียนมาครับ เรียนอีกอย่างทำอีกอย่างรวยครับดวงนี้เจอมาเยอะครับประสบการณ์เห็นไหมใครดูช่องอาจารย์เกตเทวาได้อะไรดีๆแน่นอนนะครับตรงนี้นะฝากไว้ด้วยนะ เปิดเพื่อกลางคืนพิจิกก็รวยได้นะครับตรงนี้ แล้วก่อนจากกันไปครับบอกข่าวดีว่า YouTube มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับอยากจะกดขอบคุณให้อาจารย์เกตเทวายินดีเลยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปถามว่าอยู่ตรงไหนครับนี่ครับมองมาข้างล่างหน่อยนะครับปุ่มกดไลค์ปุ่มกดแชร์และปุ่มถัดไปครับนี่ครับกรอบแดงหัวใจสีแดงหัวใจมี dollar sign นะครับขอบคุณกดเลยนะครับ ขอบคุณเริ่มต้นได้ที่40 บาทขอบคุณเริ่มต้นได้ที่100 บาทขอบคุณเริ่มต้นได้ที่200 บาทและขอบคุณแบบสุดๆอย่างสูงเลยเริ่มต้นที่ 1,000 บาทครับแล้วก็กดซื้อและส่งทำตามขั้นตอนนะครับให้อาจารย์เกตเทวาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดูดวงแบบแม่นๆเจาะลึกเลยที่ช่องอื่นไม่มีเลยนะครับตรงนี้ยินดีเลยนะครับแล้วก็ใครอยากดูดวงอาจารย์เกตเทวาก็ยินดีครับ ฟังต่อได้เลยนะครับจะบอกค่าครูว่าเท่าไหร่แล้วก็ดูอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างและต้องทำเช่นไรนะครับหรืออยากได้ภาพดวงเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไรไปฟังจะได้แม่นยำและมีภาพเฉลิมชะตาของเราไว้บูชาแล้วดีอย่างไรเกิดปาฏิหาริย์อะไรตามนี้ได้เลยครับ แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง 199 บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับ ทักก็สั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน 199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ 10 ดวงครับ บวกดาวจรอีก 10 ดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ